สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษล่าสุดกันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ สิบเก้า ครึ่งฤดูกาลพอดีเลยฮะ ประจำเช้าวันพฤหัสที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่ดาร์บี้เคาน์ตี้เปิดบ้านเอาชนะสวอนซีซิตี้ สองศูนย์ มิดเดิลสเบอร์ก็เฉือนเอาชนะลูตันทาวน์ หนึ่งศูนย์ แบล็กเบิร์นโรเวอร์เฉือนเอาชนะทางลอตเทอร์แฮมยูไนเต็ด สองหนึ่ง คาร์ดิฟซิตี้ก็เปิดบ้านเอาชนะเบอร์มิงแฮมไป สามสอง โคเวนทรีซิตี้เสมอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็เรดดิ้งครับแพ้ให้กับนอริชซิตี้ไป หนึ่งสอง นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้อันดับหนึ่งเป็นนอริชซิตี้ฮะ แต้มนำอยู่ที่ สี่สิบ คะแนน อันดับสองเป็นบอร์นมัธมี สามสิบเจ็ด คะแนน มาดูกันที่โซนเพย์ออฟอันดับ สาม สี่ ห้า หก บ้างดีกว่า อันดับสามเป็นวัตฟอร์ดมี สามสิบสี่ คะแนน อันดับสี่ แล้วก็ห้า อย่างสวอนซีกับเรดดิ้งมีทีมละ สามสิบสาม คะแนน แล้วก็ที่หกเป็นเบรนท์ฟอร์ดเก็บไป สามสิบสอง คะแนน ข้ามไปดูโซนตกชั้น สามทีมสุดท้ายหน่อยดีกว่าฮะ อันดับ ยี่สิบสอง ตัวนี้เป็นดาร์บี้เคาน์ตี้มี สิบหก คะแนน อันดับ ยี่สิบสาม วีคอมวันเดอร์เลอร์ สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็บวยเป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับ เก็บไป เก้า คะแนน แวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นอีวานโทนี่ที่ยิงไป สิบหก ประตู แล้วก็ไมเคิลโอลิส แอสซิสต์มากที่สุดที่ หก ลูก เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปเกมที่ สิบแปด ฮะ ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมก็จะมีเพรสตันพบกับทางบริสตอลซิตี้ นอริชเจอกับคาร์ดิฟ เบอร์มิงแฮมพบมิดเดิลสเบอร์ เบรนท์ฟอร์ดเจอกับเรดดิ้ง ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์เปิดบ้านเจอวัตฟอร์ด ลูตันทาวน์เจอกับทางบอร์นมัธ มิลวอลพบฟอเรสต์ ลอตเทอร์แฮมเจอกับดาร์บี้ เชฟเวนพบกับทางโคเวนทรีซิตี้ สโต๊กเปิดบ้านเจอเบอร์เอ้ยแบ็กเบิร์นนะฮะ สวอนซีพบบาร์นสลีย์ แล้วก็วีคอมจะเจอกับควีนส์ปาร์คเรนเจอร์